คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 5,000 นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลุย bet 100 ไปเลยแล้วกันนะครับ auto เหมือนเดิมนะฮะ30 รอบนะ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ ut9win นะท่านผู้ชม วันนี้ค่าย PG ก็มาดีอยู่เหมือนกันนะครับ เล่นแตกไปแล้วทั้งหมด 4 เกมนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ 5 แล้วกันท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผม เกมนี้หลังๆมาก็เข้ามาเล่นบ่อยมากนะครับ จัดเป็นเกมโปรดเลยนะท่านผู้ชมทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นแตกบ่อยที่สุดแล้วนะฮะสำหรับค่าย PG นะครับมาคูณไปเลยเพื่อน สวย ต่อว่าวนั่นแหละเพื่อน มา ไหลต่อยาวๆผม โอ้โหพลาด A แถว 2 นะครับ โอเค ได้มาที่ 900 นะท่านผู้ชม เกมนี้ก็มีให้ซื้อฟรีด้วยนะท่านผู้ชม แต่ว่าขอปั้นแบบไม่ซื้อแล้วกันนะครับ ตัวนี้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ตัวนี้ว่าฟรีเกมจะเข้า bet อะไรนะครับ หรือว่าจะไม่เข้าเลยนะ <laughs> มาจังหวะนี้ก็แตกนอกแตกในเอาหมดนะฮะท่านผู้ชมขอให้ได้กำไรก็พอนะครับโอ้โหเคมาอย่างสวยครับ แต่ก็ไม่ไหลต่อนะ โอเคได้มาที่ 800 นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ auto เหลือที่ 14 รอบนะครับ ขอเข้าฟรีเกมสักรอบก็ยังดีนะ <laughs> จะมาหรือเปล่า ตอนนี้มาแล้วครับผม 2 ตัวนะครับ โอ้โห ขอแค่ 2 ตัวก็ไม่ให้นะฮะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ รอบนี้ไม่มาก็อาจจะมารอบหน้าก็ได้นะท่านผู้ชม เฮ้ย ดอกนี้แม่งมาว่ะ คูณ 4 ไปเลยครับท่านผู้ชม แตก 3,000 ครับ มา คิวแถว 3 เพื่อน โอ้โห แม่งพลาดไปได้ไงครับ มา โอเค ได้มาที่ 3,500 นะฮะ super mega win นะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะครับ ผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน มาเบส200แล้วกันท่านผู้ชม โอ้โหดอกนี้อย่างสวยครับมา 5,800 ครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่งมาวะ แต่ก็พลาดไปนิดเดียวครับดูดิ ขาดเจแถว2นะครับไม่งั้นนี้ไปต่อได้อยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวใส่ออโต้อีกสัก10รอบแล้วกันคุณผู้ชม10มาเพื่อนจัดไปครับ ตอนนี้ปั้นมาก็ ยังไม่มีวี่แววที่จะได้เข้าฟรีนะท่านผู้ชม เบ็ด200จะมาหรือเปล่า แต่ว่าลัคกี้วันนี้แตกนอกก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคได้มาที่ 3,980 นะฮะท่านผู้ชม แต่ผมว่าจะดันให้มันถึงสัก 20,000 แล้วกันนะดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวผมจะซอฟทุนไว้สัก 10,000 แล้วกันท่านผู้ชม มาอะไรต่อเพื่อนอ้าวสวย โอเคได้มาที่710นะครับ มา ขอแค่ 3,000 ได้หรือเปล่าเบ็ด400ไปเลยครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้ามันแตกก็แตกเยอะนะครับแต่ว่าโอกาสที่มันจะหมดเร็วก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะท่านผู้ชมแต่ภาวนาขอให้มาแล้วกันนะครับ ตอนนี้คือ ลุ้นเข้าของฟรีนะท่านผู้ชม มาบ้าเบ็ด400โอ้โห เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อน เอ้าเรียบร้อยมา แม่งตกใจว่ะท่านผู้ชม มาดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะครับเก็บตัวคูณไปก่อนแล้วกันเบ็ดตั้ง400นะ ถ้ารอบนี้ไม่แตกก็ จะเลิกแล้วกันท่านผู้ชมโอ้โหดูดิ เฮ้ยมันพลาดไปได้ไงครับท่านผู้ชมแค่ตัวเดียวเองนะครับไม่งั้นนี่ฟรีซ้ำฟรีบันเทิงเลยนะฮะ โอ้โห อีกแล้วครับท่านผู้ชม แม่งดูดิ scatter มา3ตัว แต่ว่าเกมนี้นานๆทีนะครับ ผมจะได้ฟรีซ้ำฟรีนะ โอเคครับผมก็ได้มาที่ 8,400 นะครับ ตอนนี้หมุนฟรีแล้วที่ 4 รอบสุดท้ายนะครับ เพิ่มคูณเป็น 18 แล้วนะท่านผู้ชม บางทีเกมไหนที่มันเข้าฟรี bet หนักก็น้อยมากนะครับ ที่มันจะจ่ายไม่ค่อยเยอะนะท่านผู้ชม มา 2 รอบสุดท้าย อร่อยเพื่อนฟรีซ้ำฟรี มาเบ้า แม่งเสียวว่ะ เฮ้ย โอ้โห เบรกแตกอะท่านผู้ชม เลยไปนิดเดียวนะครับ ไม่งั้นนี่ได้ลุ้นต่ออยู่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เข้าฟรี bet 400 นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมหมุนฟรี 10 รอบก็ได้มาที่ 22,640 นะครับ เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็ได้กำไรประมาณ 30,000 นะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ